สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบพ้อกันอีกคือเก่า กับช่องน้องหนุงหนิงพาเลาะนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ น้องหนุงหนิงก็สิพามา เฮ็ด กับข้าวนะจ๊ะเนาะ นึ่งปลานะจ๊ะ นึ่งปลานิลจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้น้องหนุงหนิงพาเลาะในเด้อจ้า ไปเบิ่งเลยจ้า มาหมักปลานะจ๊ะเนาะ ปลานิลเราก็ล้างสะอาดแล้วเนาะจ้ะ สองตัวจ้ะ สิมาหมักนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมาหมักใส่เกลือใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ใส่รสดี ใส่รสดีแล้วก็ใส่น้ำมันหอยด้วยจ้ะ ใส่น้ำมันหอยหมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่เป็นที่เรียบร้อยจ้ะมันจังหอมเนาะจ้ะเนาะใส่น้ำมันหอย เอาเฮาสิมานึ่งเนาะจ้ะเนาะ ทำเมนูกับข้าวจ้ะ หมักเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ก็จะเอาใบมะกรูดเนาะจ้ะเนาะ ใบมะกรูดกับตะไคร้ ยัดท้องบ่ให้มันคาวเนาะจ้ะเนาะยัดท้องปลาไม่ให้คาวนะจ๊ะ ยัดเข้าไปจ้า ยัดใบมะกรูดกับตะไคร้เข้าท้องปลาจ้า แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ใบมะกรูดตะไคร้ยัดใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ยัดใส่ท้องเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิมา เอามานึ่งจ้านึ่งใส่ เห็ดนางฟ้าจ้าแล้วก็กะหล่ำเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เอาลงหวดนะจ๊ะเนาะนึ่งใส่หวดนะจ๊ะเนาะเฮาบ่มีซึ่งเนาะจ๊ะเนาะ เฮาบ่มีที่นึ่งเนาะ เราก็นึ่งใส่หวดก็ได้จ้า เอาขึ้นข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ๊ะเนาะ เราก็จะเอาฝาหม้อปิดจ้านี่จ้ะ นึ่งปลา ปิดไปจ้า แล้วนี่ก็เฮาก็สิมาเสียบพริกต่อเนาะจ้ะพี่น้องตำแจ่วมะเขือเทศจ้ากินกับ นึ่งปลาจ้ะ จะมาตำแจ่วมะเขือเทศจ้า กระเทียม พริก จีแล้วจีเอาจ้ะพี่น้องมันจังหอม ตำแจ่วมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ เผาไฟเนาะจ้ะเนาะ นะจ๊ะ กินกับนึ่งปลาจ้ะ มันอยากมืดๆ เป็นบ่อยากแจ้งจังใดดอกเนาะ ใส่เกลือลงไปจ้ะ บาดนี้ก็เฮาก็สิมาปรุงน้ำปลาแดกเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำปลาแดกจ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้านั่นแหละ คือ ใส่ปลาร้าต่อนไปด้วย ใส่ต่อนลงไปด้วยนะจ๊ะ ชูรสจ้ะ ปรุงแล้วล่ะก็เฮาก็สิมาหยวกหยวกเนาะจ้ะเนาะ ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วใส่เครื่องปรุง แล้วก็มาเหยาะ ใส่หอมลงไปหน่อยจ้า แจ่วมะเขือเทศจ้ะพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ สำหรับเมนูของเฮามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ กับข้าวเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง นึ่งปลาจ้า นี่นึ่งปลา อันหนึ่งเห็ดนางฟ้า หนึ่งกะหล่ำด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้ก็มีส้มผักเสี้ยนจ้า แกงหน่อไม้ ตำแจ่วมะเขือเทศจ้า แจ่วเหนียวมะเขือเทศจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันเด้อจ้า พี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะ นี่จ้า น่ากินบ่จ้ะพี่น้อง ซึ่งหัวไก่นึ่งปลา โอ้ แมงวันก็มาส้มนะ แมงวันก็ได้ ส่วนผักก็มีถั่วพู กับมะเขือจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า